ผมอาจจะได้รับคอมเมนต์นี้บ่อยที่สุด แล้วก็ค่อนข้างสะเทือนความรู้สึกในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ เขาจะชอบบอกว่ามันยุ่งยากนะ เดี๋ยวก็ตายละ ทุกคนจะพูดแบบนี้มันจะมีมาสักครั้ง
มันเจ็บเหมือนกันเนอะ
ผมมองว่าความตายเป็นเรื่องปกติ ตายไม่น่ากลัว แต่ภาวะก่อนการตายน่ากลัว โดยเฉพาะถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง แล้วเราเป็นโรคบางอย่างที่ทำให้เราทรมานหรือทุพพลภาพเป็น10 ปีอะนั่นคือความทรมานที่สุด ผมเห็นจริงๆ การที่เราเหมือนใจเราไปอีกที่อะแต่ตัวเราเหมือนโดนขังอยู่ในนั้นน่ะ แล้วมันกระทบทั้งเรื่องสุขภาพกายใจเศรษฐฐานะอะไรทุกอย่างของครอบครัวคุณอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นผมเลยอยากทุกครั้งที่มีโอกาสพูดจะพูดเรื่องนี้
อืม
ว่ามันไม่สนุกนะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองไว้ก่อนดีกว่าเท่าที่เราทำได้ครับ
Switchpodcast.